อ่ะ วันใหม่อีกแล้วนะครับทุกคน ตีสอง วัน ต้องบอกว่าเป็นวันพุธแล้วเนาะ เมื่อวานวันอังคารใช่ไหมครับ วันพุธที่เจ็ด วันพุธที่เจ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคนครับโอ้โห ดูพระจันทร์เลยนะ นี่วันพุธ วันใหม่อีกแล้วครับ หลังจากที่เมื่อช่วงค่ำนะครับ ทีมเครื่องมือหนักต้องบอกว่าสิบห้าคัน โอ้โหลุมนะครับขุดเจาะ ขุดเจาะ แบบเหมือนลุมกันนะครับ ตอนนี้ เครื่องมือหนักทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ก็หยุดหยุดพักไปตอนห้าทุ่มครึ่งนะครับ เมื่อห้าทุ่มครึ่งเนี่ยเครื่องมือหนักหยุดพักตอนนี้ก็จะเหลือแค่ ยักษ์เขียว ยักษ์เขียวสองคัน ของทหารนะครับของทหารบก ของทหารช่างแล้วก็เบอร์สิบหกนะครับในทุกคืน ก็จะตักนะจะตัก ปูน ตักปูนใส่รถบรรทุกนะครับทั้งทั้งสองประตูเลยนะ ทั้งประตูฝั่งทิศตะวันออก หันหน้ามาทางนี้แล้วแล้วก็อีก อีกอีก โซนหนึ่งก็เข้าประตูด้านทิศตะวันตกนะครับ ก็คือตักให้ทั้งสองประตูเลยเนี่ย ทั้งคืนเลยแบบนี้นะครับ ตักแบบนี้ทั้งคืนเลย ทุ่ม ให้ให้ถอยไปอีกให้ถอยไปอีก ถอยไปอีกไม่ถึงรถบรรทุกถอยไปอีกหน่อย ถอยเข้าไปอีกถอยเข้าไปอีก รถบรรทุกถอยอีกหน่อยครับ ถอยอีกหน่อยครับผม ถอยอีกหน่อยถอยอีกหน่อย เดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหกอ่าถอยอีกหน่อย รถบรรทุกถอยอีกหน่อยได้ไหม ถอยอีกหน่อยครับถอยอีกหน่อยครับอ่า ถอยเข้าไปอีกนิดนึง นี่ครับ ยักษ์เหลืองเบอร์สิบหกนะครับก็จะช่วยตักใส่รถบรรทุก โดยมีเจ้ายักษ์เขียวสองตัวนะครับ ยักษ์เขียวสองตัวเนี่ยตะกุยเอามาให้นี่ ยักษ์เขียวก็เอามาจากโซน บี นะครับ เอามาจากโซน บี เอามาให้นะส่วน ในโซน บี นะวันนี้หลังจากที่มาตอนช่วงค่ำ นะมาตอนค่ำ ทีมเครื่องมือหนัก ปฏิบัติการต้องบอกว่าสี่ชั่วโมง สี่ถึงห้าชั่วโมงเลยนะ ลุมลุมกันสิบห้าคัน ขุดเจาะนะครับเนี่ยโซน บี ตอนนี้ก็ ทีม ปฏิบัติการภาคพื้นก็ลงเอาหัวหัวเป่าแก๊สไปตัด ไปตัดเหล็กกันนะครับก็เนี่ยทั้งร่วมกตัญญูปอเต็กตึง ทีมเนี่ยสีแดงๆที่เห็นก็เป็นทีมกู้ภัย มังกร มังกร อะไรนะ มังกรหนองบัวลำพูอ่า ทีมมังกรหนองบัวลำพู ก็เนี่ยกำลังช่วยกัน ตัดตัดแก๊สนะครับ เอาหัวแก๊สตัดเหล็ก อ่ะ เรียบร้อยนะครับทุกคน เป็นอัปเดตล่าสุด ตีสองครึ่ง วันใหม่แล้วนะคืนวัน พุธ ที่เจ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เราจะพาทุกคนกลับบ้าน